เอาล่ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็ผมเองไออัสสุโลสเกคนเดิมคนดีนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Forsaken อีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวสกิน c00lkid นะครับผมของ Bluudude นะครับผมที่ remodel มาใหม่นะครับผม เป็นแบบอันที่ 3 แล้วนะครับผม แล้วก็จะรีวิวสกิน Pretty princess นะครับผมนะ แล้วก็ผมก็จะรีวิว Color and Exotic นะครับผม เอาล่ะ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตัดเข้าไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไป เล่น Minecraft กันหรือเปล่า นี่นะครับผมนะสำหรับดีไซน์ Bluudude นะครับผมไอ้ไม auto-tune ฟันดำของผมนะไอ้เหี้ย <laughs> แม่งมันไม่ใช่คอกรีดนะไอ้เหี้ยเนี่ยฟันเลยดำอย่างนี้นะ
Things are getting a whole lot bluer.
ค่ำคืนนี้พวกนายต้องเจอฉัน เฮ้ยแต่ลูกน้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยวู้ ก็มันก็เปลี่ยนเป็นหัวอ่ะ
Here's for me!
จู่ๆเดินมาแล้วเจอพ่อ c00lkid
Tell the red one there's a critter kid in charge.
อ้าว ไอ้ แล้วฆ่าโดนโคทำไมวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย แต่ช่างมาเถอะนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้
Tell the red one there's a
แล้วเดี๋ยวเราไปทำเป็น
charge.
มิดกันดีกว่านะครับผมนะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าผมเป็นมิดนะไอ้เหี้ย เอา เพื่อนกูเป็นมิด เออ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ดีเลยดีมาก ดีมาก
Here's for me!
อ้าวโหกูเป็นมิดไอ้สัตว์ <laughs> มิจฉาชีพไอ้น้อง <laughs> ไอ้ควาย
Trickshot.
บอกผมบอกไปแล้วนะว่าผมเป็น
Here
เออ
Hey,
เฮ้ย
I hairdo.
เมื่อกี้มันพูดอะไรว่าไม่รู้นะไอ้เหี้ยแต่ว่า
See who wants to give donations.
มาไอ้เหี้ย เออ ไม่โดน อะไรวะนั่นอ่ะ เฮ้ย เออ สวย แล้วเมื่อกี้มัน
I think something cool just happened.
อ้าวเรียบร้อยไอ้น้อง <laughs> ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของกูไว้หมดละ <laughs> ควายเลเวล100ไอ้เหี้ย
What?
เออ ตายซะ เอาล่ะไปเล่น Minecraft กันดีกว่าเพื่อน เออ โอ้เจ็บนะเนี่ย
Trickshot.
ไอ้เหี้ยกูเอาเลเวล100ก่อนไอ้สัตว์แม่งโคตรออทิสติกเลยไอ้เหี้ยเออ อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงนี้ จะตายแล้วไอ้เหี้ยเกตกูสัตว์แม่งมาโอ้ย มันแทงไม่ได้นะเพื่อนอันนั้นน่ะ
Never mind, I forgot.
ฉันลืมไปแล้วแหละ แต่ว่า ค่ำคืนนี้พวกนายต้องเจอฉัน เอาล่ะ trick shot ไม่โดนดิเฮีย
Hey, it's me!
เฮ้ยนี่ฉันเอง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ฉากโคตร ultimate คัสไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยทูทำหัวโล้นไอ้เหี้ย อะไรของมันวะไอ้เหี้ย แม่งไอ้สัตว์ โชว์ปืนอย่างเท่อะเฮ้ย มึงมีชีวิตที่สองแล้วเนี่ย เหี้ย แต่ว่านั่นแหละนะ แล้วยังไงวะไอ้เหี้ยถึงมีชีวิตที่สองแล้วมันยังไง เรียบร้อย โดนอีกทีหนึ่งมึงตายไอ้ควาย โอ้เพื่อน หลบอย่างนั้น <laughs> จะเจ้ารอยยิ้มของนายนะไอ้เหี้ยแม่งโดนหินกูป่า ไปไอ้เหี้ย เฮ้ย เอา มึงออเทคนิคอะไรวะเนี่ยเฮ้ย กูว่าไม่ปัญญาอ่อนและเซิร์ฟ โอเค เอา ไม่ต่อยอ่ะเพื่อน โอ้ยเหี้ย เอา เรียบร้อย
Here I go.
กูก็ออทิสติกไม่ต่างกันไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แต่ทุกคนดูนี่นะ กู360 องศานี่ไง trick shot ไอ้เหี้ย แม่งกูจะทำเป็น MLG ไม่ได้ไอ้สัตว์ วิ่งมาแล้วเขาจะวิ่งแบบพี่ตูนเปล่าวะ Trick shot โอ้โหไม่โดน เหี้ย
Who wants to give donations?
ฉันอยากจะเห็นเงินในบัญชีของนายจังเลย เฮ้ย มันไงยากุซ่าแล้วไงยากุซ่าแล้วไง ยากุซ่ายากุซ่ายากุซ่าเชี่ย เชี่ยยากุซ่ากู จะตายแล้วยากุซ่ากูจะตายแล้ว มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายบอ โอเคไม่มี โอ้ย โอ้ยแต่ละคนนะ แค่เถอะไอ้เหี้ยแม่งปัญญาอ่อนสัสๆเลยควาย ก็ สำหรับ Bluudude เนี่ยก็ราคา 1,000 บาทนะผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะไอ้เหี้ยคือแบบ ก็ถือว่าโอเคดีนะผมควรซื้อเก็บไว้ใน ID นะครับผมนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับไป เล่นแร่แปรธาตุด้วยกันบอ <laughs> ก็นี่นะผมนะสำหรับสกินColor and Electric นะก็เป็นหมอผีอ่ะหมอผีตัวดำๆนะไอ้เหี้ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าสกินที่ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ เอ้ยอุ้ยดาบเป็นสีดำนะนั่นน่ะ สวยอยู่เอ้ยเพลงเปลี่ยนด้วย ไออ๋อเฮ้ย ว่าลูกน้องเปลี่ยนนะเนี่ยเป็นตัวสีไอ้นี่นะผมน่าจะเป็นตามสีของมันอะ สวย แต่โอ้โหเพลง เฮ้ยมันอยู่นะ สวย เซิร์ฟนี้ไม่ปิงแล้วนะไอ้เหี้ย มันทำอะไรของมันวะนะ อุ้ยแต่เพลงมันมากเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย What the fuck ทำอะไรวะเพื่อน What the hell เอา ไอ้เหี้ยตายเถอะ นายยังไม่แข็งแกร่งพอนะ มาเดี๋ยวทำให้หลับสบาย จริงๆกูจะไล่มนต์ผีเข้าล่างมึงเนี่ยโอเคไม่มันจะต่อยหน้ากูไอ้สัตว์ โอ้ กูบอกพ่อนะ เหี้ยเอาวะ เหี้ย นายรู้นะว่าต้องทำอะไรแต่มันมีแค่สี มันน่าจะมีแค่สีเดียวนะ ไม่รู้เสียเหี้ย เพราะผมไม่ค่อยได้หยิบสกินนี้มาเล่นอะนะ ทำอะไรวะนั่นอะ เฮ้ยถ่ายได้เลย <laughs> เอาไม่โดนด้วยเมื่อกี้นี้ไปได้ยังไงวะ สวย ไม่โดนไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะไล่มด อ้าวจู่ๆก็จะกลับมา นายยังไม่แข็งแกร่งพอนะ เหลือคนสุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> Here we come อ้าว มองหน้าอย่างงี้กูไอ้นี่เลย พ่อมีอะไรจะสั่งเสียก่อนไหม อะไรวะมันเขียนว่าพี่ชายอย่างเดียวได้นะ เออ <laughs> ก็นี่นะผมนะสำหรับสกินหมอผีนะผมราคาเท่าไหร่วะ อันหนึ่งนะ ราคาอยู่ที่ 1,050 แล้วผมก็ถือว่าคุ้มนะไอ้เหี้ยควรเก็บซื้อไว้เลยนะเพราะว่าสกินแล้วมันเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะเปลี่ยนทั้งเพลงเปลี่ยนทั้งลูกน้องเปลี่ยนทั้ง <coughs> ดาบแล้วผมแต่ว่าไม่เปลี่ยนหินนะแต่ว่าเพลงมันนะไอ้เหี้ยเอาล่ะเดี๋ยวไปดู Pretty Princess กันเลยนะฮะ เจ้าหญิงแสนสวยมาแล้ว นี่นะผมนะสำหรับสกิน Pretty Princess นะแหมเจ้าหญิงสวยๆของเรานะผมเอาล่ะเดี๋ยวดูหน่อยซิว่าลูกน้องอยู่ยังไง
Oh, this'll be fun.
นี่อุ้ย อยู่อย่างนี้เลยนะผมนะก็น่ารักอ่ะ มันน่ารักมากเลยนะเนี่ย
Gee,
อะไรของมึงวะ ไอ้ <laughs> เหี้ยโคตรออทิสติกเลยนะ อะไรวะเนี่ย แล้ว ทำไมเพลงมันมันจังวะ เหี้ย อ๋อแล้วลูกน้องมึงไม่ตีมันนั่นน่ะ อ๋อหินเปลี่ยนไปนะโอ้โห
Oh, goody.
เอาไม่โดน แล้วทำไมมันยังไม่ตายวะเนี่ย เรียบร้อยอุ้ยดาบเปลี่ยนนะเป็นไอ้นี่คาถาของเจ้าหญิงนะ เอา
Brush my fingers lip.
เรียบร้อย
Fix your hair.
อะไรวะเนี่ยทำไมเซิร์ฟนี่มันดูออทิสติกกันจังอ๋อเชลเลสกายระวัง
It's proper etiquette to respect your hostess.
นะก็ skin นี้แม่งมันสวยนะเนี่ย เหมือนว่าโอ้ยมี emote ด้วยนะไหนขอดู เฮีย ทำอะไรวะเพื่อน
Cheater.
แล้วเกมมันพุ่งอะไรวะเมื่อกี้นี้
Gee, it sure is boring around here.
เพื่อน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 มาดิให้เจ้าหญิงได้ ฆ่าซะเดี๋ยวนี้
Brush my fingers lip.
เหี้ย แม่งพุ่งใส่
What do you think?
ร้อย ตายแน่สัตว์เกต
Gee, it sure is boring around here. Brush my fingers lip.
เหี้ยไม่โดนเลยวะเนี่ย แต่เพลงทำไมมันเข้ากับตัวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเพลงมันนะเนี่ย เชนตีมมันโคตรมันเลย รู้สึกไม่ค่อยเข้ากับตัวละคร เท่าไหร่
Cross my fingers slip. Where do you think you're going?
มันกันได้ สุดยอด
That did not happen.
อะไรวะนะ เอาเชนมันน่าจะโดน เอาเรียบร้อย
Come back to me when you've made a real account.
เขามีจาวิสที่อะไรปัญญาอ่อน โอ้โหมึงกล้ายิงเจ้าหญิงนะ เหี้ยกูรับไม่ได้มันยิงเจ้าหญิง มึงยิงเจ้าหญิงอย่างกูนั่นแหละ
Very interesting fashion sense.
ไอ้เหี้ยอ๋อเกต เหี้ยเชน ใจเย็นใจเย็น เหี้ยโกไม่เอาไปไหนแล้วนะเหี้ย อะไรวะนั่นไหนเหี้ย อุ้ยเป็นโซน3นะ เกต
Cross my fingers slip.
แล้วก็ บล็อกดิ ไม่บล็อกด้วย
Where do you think you're going?
ไม่บล็อก แล้วต่อยอะไร แม่งเงยออทิสติกไปตั้งสองอ่ะไอ้เหี้ย
It's proper etiquette to respect your hostess.
ผมไม่รู้เลยนะไอ้นี่มันเล่นอะไรของมันวะ เฮ้ย hitbox มึง เฮ้ย hitbox มึงเกินไปแล้วอ๋อเดี๋ยวโดนเฉย เติมนี่ก็ไม่ได้ ping นะเพื่อน ทำไม hitbox มันอุบาทได้ขนาดนี้วะ
What do you mean you didn't like it?
คิดอะไรของมึงเนี่ย เพลงก็มันยิบหายเลย โอ้โหโยกหัวเลย
Where do you think you're
โดนด้วย เรียบร้อย นี่แหละ เอาล่ะไปฆ่าเขา
Gee, it sure my fingers slip.
อุ้ย มีเลเวล50 อยู่นะ
It's proper etiquette to respect your hostess.
มาปกป้องเจ้าหญิงเดี๋ยวนี้ซะ แต่ว่า กิน
Yawn.
แถวนี้น่าเบื่อจังเลยนะ เอ้าแล้วเชเลสกายตอนนั้นหายเลยสุดยอด แม่ แต่ว่า ไม่เป็นไรนะเรายังมีเลเวล50เฮ้ย ไม่เอาเชเลสกายดีกว่าไม่ต้องหรอกเอาตัวนี้ ไล่ hitbox มึงก็เกินอะไรวะเนี่ย เออ
It works nothing useful.
ไม่ได้เล่น c00lkid มานานแล้ว เล่นแต่เจสันนะไอ้เหี้ยตอนนี้จะเป็น main เจสันแล้วเนี่ย
What do you think I'm great at you?
เรียบร้อยเหลือคนสุดท้ายแล้วจะหนีไปไหนนะเฮ้อมาให้เจ้าหญิงปอบนี่มา
Works nothing useful. Gee, it sure is boring around here.
จะหนีไปโอ้โหกล้าฟันเจ้าหญิงเลยเออ มึงไม่รอดแน่สัตว์ มึง
Please don't move.
เฮ้ย ตัดเลือดมันเออ ตายแน่เพื่อนมึงตายแน่สัตว์
Oh, this'll be fun.
ที่มันสนุกเป็นบ้าเลย
What do you mean you didn't like it?
ก็ นั่นนะผมนะสำหรับสกิน Pretty Princess นะครับผมราคาอยู่ที่1,001 บาทนะ ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวเชียวนะผมนะสำหรับสกินนี้เพราะมันเปลี่ยนหลายอย่างนะ เพลงก็มันด้วยนะ แต่ผมคิดว่ามันไม่เข้ากับตัวละครมันเท่าไหร่อ่ะมันเป็นเจ้าหญิงนะ เอาล่ะ ก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ